เออเราจะเอาตัวนี้ไป easy เสียดายไม่มีบาซูก้าเซ็งเว้ย เออยังเซ็งอยู่อ่ะเอาไปแล้วกัน
それでは戦場へ移動します。モビルスーツ隊発進お願いします。
เรื่องหุ่นบูลลี่หุ่นแดง มันไม่มีหุ่นบูลลี่หุ่นแดงหรอกครับ มันมีแค่ว่ามึงเล่นเป็นหรือเปล่า ถ้ามึงเล่นเป็นมึงก็บูลลี่แดงได้หมดแหละครับ <laughs> อยู่ที่สไตล์การเล่นเล่นเป็นเปล่า เล่นเป็นอ่ะบูลลี่ได้สบาย ไม่มีหุ่นบูลลี่หรอก มันอยู่ที่ความสามารถคนอย่างหุ่นเหลืองที่ไม่ได้จะบูลลี่แดงได้ ถ้ามึงเล่นเป็นมึงก็บูลลี่มันได้ <laughs> เออ เล่นเป็นเล่นหุ่นอะไรก็บูลลี่ได้หมดแหละครับ จะเล่นฟ้าบูลลี่เหลืองก็ได้ครับแหม หุ่นแดงอยู่กับเหลือง
損傷程度。
อ่า อันนี้เหลือง ทีมไม่มีแดงเซ็งเว้ย เออ จีลาย นี่เห็นป่ะบอกแล้วขามันแตกง่าย บอกแล้วเซ็งเว้ยไม่มีขา <laughs> โคตรเซ็ง เออ เซ็งมากขาไม่มีเนี่ย
再出撃の場所と方法を
บอกเริ่มต้นซื้อขาก่อนจำเป็นสุด ขาไม่มีนี่จบข่าวเลย เหมือนเหมือน
出撃お願いします。
เซ็งครับเซ็ง <laughs> รอบนี้มาโอกาสแพ้สูง กูเห็นแพ้ตั้งแต่มีหุ่นตัวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้นี่มันคือแซกไฮโบริตี้นะ แต่แซกไฮโบริตี้ในเกมเนี่ยจะมีอยู่สองรุ่นด้วยกัน ก็คือจะมีรุ่นที่เป็น late model และรุ่นที่เป็น standard ไอตัวเนี้ยที่ใช้อยู่เป็นรุ่น late model ไม่สามารถ boost ฟันได้ เออ มันไม่สามารถที่จะ boost ฟันได้นะครับ นี่ยังลงไปนั่งอยู่เลยเนี่ย ก็คือมันยิงตันแล้วเข้าไปฟันศัตรูไม่ได้เว้ย แค่นี้เอง
味方が敵モビルスーツ撃破。
จะลงมันไปทำไมวะ เฮ้ย นี่มันไม่ได้เล่น S Mode เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันไม่ได้เล่น ไอ้ โหมดวางระเบิด จะลงหุ่นกันไปทำไม ก็เข้าใจอยู่ว่าผู้เล่นใหม่ไม่รู้เรื่องหรอก
味方が敵モビルスーツ撃破。
แต่บางทีก็ดูโจหัวข้างบนบ้างก็ได้นะ <laughs> ว่านี่มัน S Mode
中継地点敵に確保されました。
เสียเวลายังสู้กับหุ่นเหลืองเฉยๆเนี่ย ขาแตกนี่เอง ไอ้เหลืองนี่น่าจะ smurf เพราะมันยิงขา เออพี่ก็โดนมันยิงขาเหมือนกันแต่ว่าเหลืองฝั่งนั้นน่ะเป็นหุ่น smurf เออ ยิงขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่ <laughs>
味方機が撃破されました。
เห็นไหม ยิงตันฟันล้มไปเหอะ <laughs> แหม ง่ายกว่าเยอะเลย เออจะมายิงตันแล้วมาลำเล่นอยู่นั่นน่ะ เนี่ยยิงขานัดที่สองแล้ว
撃破され、
<laughs> เสมอแน่นอน
撃破。
คนเล่นเพิ่งเริ่มเล่นจะไม่ยิงขา เออ
味方機が撃破されました。
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันยิงบาซูก้าไปได้ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะฟันดาบได้เว้ยตัวนั้นน่ะ
敵モビルスーツ撃破。そのモビルスーツもう持ちません。速度損壊。モビルスーツ大破。味方機が撃破されました。味方が敵モビルスーツ撃破。
ยูนิคอร์นคนเล่นคอนโซลมีก่อนแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> มีมันมีอยู่แล้วเว้ย เออ แต่คอนโซลจะได้ก่อนนะ
お願いします。
คอนโซลจะอัพก่อนไง แหม smurf เป็นเหลืองทั้งทีนี่เสียดายวะเรามันเล่นฟ้าไงถ้าเราเล่นแดงน่าจะเข้าไล่ขวดอยู่หรอก และยิ่งไอ้นั่นน่ะบีดูลาฮันเนี่ยโอ้โหชัดเจนมากผมบอกความเป็น smurf สุดๆ <laughs> เออ smurf สองตัว <laughs> เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงตันแล้วมันจะชักดาบอยู่เลย ถึงบอกเนี่ยความ ไม่อ่าน skill ไม่รู้เรื่องหุ่นขนาดแท้มึง rank เท่าไหร่เนี่ย rank B ใช่ป่ะ มึงถึง rank B แล้วมึงยังไม่อ่าน skill หุ่นอีกเหรอ หุ่นไม่สามารถ boost ฟันได้เนี่ยเออแล้วมันยังลงไปอีกเออ
中継地点が敵に確保されました。
นี่แหละนะคนเรา <laughs> จะลงไปทำไมอ่ะไม่ใช่ด่านวางระเบิดซะหน่อย
この作戦、
กูเป็นเอสจริงด้วย
あなたのエースです。味方が敵モビルスーツ、敵エースを撃破。
จิ้มโอเค
撃破。
ส่วนไอ้บูเดสเนี่ยไม่ใช่สเมิร์ฟเล่นไม่เปิดระบบ
注意してください。
<laughs> ถ้าเล่นเป็นจะเปิดระบบบูเดสอ่ะอันนี้เล่นไม่เป็นแน่นอน
味方機が撃破されました。作戦残り時間
เออถ้าแกติดนาปาล์มมาน่าจะรอดไปแล้วนะ
にふん。されました。
แหมแหมมันกลับไม่ได้ติดนาปาล์มมา
味方が敵モビルスーツ撃破。
มันติดนาปาล์มบอกว่าปืนมันชาร์จช้ามากปืนกันดั้มอ่ะถูกปรับให้ชาร์จสองวินาทีแต่รู้สึกเหมือนมันชาร์จห้าวิยังไงก็ไม่รู้ไอ้นั่นนะ
味方機が撃破されました。
หรือกูคิดไปเองเลย
中継地点の制圧確認、損傷警備。
เนี่ยนะพอลำแล้วมันจะหลุดอย่างเงี้ยอย่าล้ำอย่าล้ำ
慎重に。
เนี่ยเห็นไหมพอหลุดแล้วรอดเลยอ่ะ เฮ้ยยิงใครอีกแล้วไอ้เหลืองสมูทจริงๆสุดยอด แหม บอกแล้วครับเหลืองเราเหลืองฝั่งนั้นมันสเมิร์ฟครับ
作戦残り時間いっぷんです。最後まで油断しないで。敵エースを撃破。
มีสเมิร์ฟสองตัวจะแพ้อีกเหรอเนี่ยฝั่งนั้นนะนะ ก็นะถึงจะมีสเมิร์ฟเยอะแค่ไหนถ้าคนในทีมมันเล่นไม่เป็นก็เล่นไม่เป็นจริงกันแหละ
出撃お願いします。
เนี่ยบูถ้าไม่เปิดระบบก็ตายนี่
敵エースが復帰。注意してください。すごい。なんだか調子いいみたいですね。
ไม่ออกหรอกเห็นไหมก็บอกแล้วไม่ได้ออก แต้มนำแล้วอย่าออกทำซากอะไร เออออกไปให้เหลืองยิงเล่นแหละ
作戦終了。
พี่ว่า อีโว อ่ะโดยส่วนตัวพี่ว่า อีโว เพราะ อีโว มันรวมหุ่นที่เป็นหุ่นทุกจักรวาลแต่ว่าฝั่งของทาง จี บี โอ มันเอาแค่ ยู ซี เข้ามาแล้วคนที่เอ่อไอ้นี่อีกมันติดปัญหาตรงที่ตัวของเกม
戦闘方針。
อี โว อ่ะ ไอเกม อี โว มันเป็นเกม Overwatch อยู่แล้วเออคนเล่นจะคุ้นเคยกับระบบการเล่นมันแต่ว่า จี บี โอ เนี่ย คนที่ไม่เล่นภาคแรกมา แล้วก็มาเล่นเกมนี้เลย เออก็จะติดปัญหาตรงที่ไม่รู้ความสามารถหุ่นตามที่พี่บอกเกมนี้ต้องรู้ความสามารถของหุ่นก่อนว่าตัวเองทำอะไรได้มันถึงจะอยู่รอดได้ เออ ต่อให้มึงจะหยิบนิวกันดั้มจะหยิบยูนิคอร์นไปถ้ายูนิคอร์นเข้านะ <laughs> ต่อให้มึงหยิบนิวกันดั้มหยิบยูนิคอร์นหยิบซาซาบิหยิบ อี เอ็กซ์ เอส หยิบดับเบิลเซต้าแดง เออหยิบซีซูลูไปถ้ามึงเล่นไม่เป็นก็คือจบอยู่ดี <laughs> เออไม่ได้เหมือนเกม อี โว ที่ไปยิงหัวก็ตายอ่ะ
出撃手配を行います。
<laughs> แหมแหม
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。